ค่ะเรามาดูกันนะคะในส่วนของข่าวสารทางจังหวัดตากกันบ้างค่ะได้มีพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระธาตุผาไข่อินแขวนณวัดท่าปุยอำเภอสามงามจังขออภัยค่ะอำเภอสามเงาจังหวัดตากค่ะ
สามเงาค่ะ
ที่วัดท่าปุยตำบลสามเงาอำเภอสามเงาจังหวัดตากนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตากเข้าร่วมในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระธาตุผาไข่อินแขวนโดยมีพระประสิทธิสินคุณเจ้าคณะจังหวัดตากเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพลตำรวจโทสกลเขตจันทรากรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์เป็นเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์นะคะและก็มีพระวัชระบุราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดตากเจ้าอาวาสวัดท่าปุยหลวงปู่สมชายปิยธโรพร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ประดับเพชรนายอำเภอสามเงาและหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ค่ะด้วยทางวัดท่าปุยนะคะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระอริยวงศาคตายานพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงประทานพระบรมสารีริกธาตุเพื่อนำมาประดิษฐานณเจดีย์พระธาตุผาไข่อินแขวนวัดท่าปุยเพื่อให้พุทธศาสนิกชนค่ะได้สักการะบูชานำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะคะโดยโอกาสนี้ค่ะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากอุโบสถวัดท่าปุยมาบรรจุยังพระธาตุผาไข่อินแขวนจากนั้นนะคะได้ร่วมจุดเทียนนวหรคุณและร่วมในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุตามลำดับค่ะ
สำหรับพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ เป็นพิธีอัญเชิญและประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของพระพุทธเจ้าไว้ในสถานที่อันเป็นมงคล เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา และเป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธองค์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พุทธศาสนิกชน รวมทั้งเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความมั่นคงของพระพุทธศาสนาสืบไปค่ะ